พื้นที่ที่เป็นลานโล่งใหญ่กลางป่าใหญ่ที่มีทั้งแหล่งน้ําให้ความชุ่มชื้นและผืนดินที่อุดมสมบูรณ์และทุ่งหญ้าเขียวขจีสุดลุกหูลุกตาแม้จะลายล้อมไปด้วยปืนป่าหนาทึบและสัตว์ป่ามากมายรวมทั้งสัตว์ป่าใหญ่ๆและดุร้ายเช่นช้างและเสือที่หากินอยู่ใน,นป่านั้นด้วยก็ยังมีผู้คนอบยพย้ายถิ่นฐานเข้าไปทํากินในรุ่นแรกๆจากหลากหลายพื้นที่ทั้งคนอีสานและคนในแถบภาคเหนือตอนล่าง ปัจจุบันนี้เป็นที่อยู่ในเขตจังหวัดกำแพงเพชรสมัยแรกๆที่ผู้คนย้ายเข้าไปทำกินใหม่ๆต้องปลูกสร้างบ้านเรือนชานให้สูงขึ้นไปจากพื้นบันไดก็ต้องยกขึ้นไบ้บนเรือนทุกครั้งในยามค่ำคืนการสัตว์ป่าดูร้ายขึ้นไปทำอันตรายชาวบ้านจะหากินด้วยการทำไล่ทำนาเป็นหลักส่วนการเข้าไปล่าสัตว์ป่านั้นเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากการงานและจะเข้ากันไปเป็นกลุ่มเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้น พ่อล้วนแต่ไม่ได้เป็นพรานกันโดยอาชีพ<ๆ>ก็เลยไม่ค่อยจะมีความชำนาญในการล่าสัตว์ใหญ่ๆมากนักแต่จะล่าเอาเฉพาะสัตว์เล็กๆอย่างเช่นหมูป่าที่มีอยู่อย่างชุกชุมและเป็นที่นิยมกินกันอยู่แล้วไม่มีใครกล้าจะเข้าไปยุ่งกับช้างหรือว่าเสือต่อมาเมื่อมีชาวบ้านอบพยพเข้าไปทํากินกันมากขึ้นก็มีการถากถางป่าไปกลายเป็นไร่นามากขึ้นถึงได้พบกับสระน้บํบโวรานอยู่ในป่าและอยู่คนละฝั่งของทุ่งลานโล่งนั่น ดูจากลักษณะถึงได้รู้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติหากแต่ว่าเป็นฝีมือของคนได้ขุดเอาไว้เนื่องจากว่าทั้งสองสระนั้นมีความกว้างยาวเท่ากันเป๊ะแต่ว่าลึกผิดปกติกว่าธรรมชาติจะสร้างสรรได้ในสมัยก่อนบ้านเมืองที่สร้างขึ้นบริเวณใดก็มักจะมีการขุดสระน้ำเอาไว้ด้วยจุดประสงค์ที่อาจจะต่างกันออกไปผู้เฒ่าผู้แก่ก็เลยเชื่อกันว่าทั้งสองสระนั้นมีการโยนสมบัติของมีค่าลงไปในยามที่เกิดศึกสงครามเมื่อครั้งในอดีต และต่อมาก็มีการขุดค้นพบว่าหายดินเผ่าบริเวณร,รอบๆสะและพระพุทธรูปศิลาแรงโบราณอยู่ใต้ดินบริเวณนั้นเป็นจํานวนมากทั้งสองสะที่ขุดพบเจอเข้าของต่างๆจากลักษณะดูจะเป็นอารยธรรมโบราณยุคขอมเลืองอํานาจชาวบ้านก็เลยเรียกขานทุ่งแห่งนั้นกันว่าทุ่งขอมวันดีคืนดีชาวบ้านก็เห็นแสงพุ่ขึ้นมาจากสะน้ําอีกแห่งไปตกลงสะน้ําอีกแห่งที่อยู่คนล่ง ก็เลยเชื่อกันว่าทั้งสองสระเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และคาดว่าที่ก้นสระน้ำทั้งสองน่าจะมีทรัพย์สินของมีค่าอยู่มากมายแต่ไม่สามารถจะลงไปงมสำรวจดูได้ด้วยความลึกที่ไม้ไผ่สามทอดต่อกันยังไม่ถึงพื้นอีกทั้งน้ำในสระทั้งสองก็ไม่เคยเหือดแห้งมาจนถึงปัจจุบันหลังจากมีการขุดค้นพบข้าวของต่างๆรอบๆสระก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆประหลาดเกิดขึ้นนั่นก็คือมักจะมีสัตว์ป่าขนาดใหญ่ออกมาเพ่นพ่าน ดุบเรีนสัตร์ทั้งสองนั้นอยู่เป็นประจำก็เลยไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปทํากินอยู่ใกล้กับสัตว์ทั้งสองอีกเลยแต่ย้ายไปถากถางป่าบริเวณอื่นใช้เป็นที่ทํากินแทนไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์ป่าพวกนั้นบางก็ว่ามันพากันมาเฝ้าสมบัติหรือไม่ก็คุ้มครองสถานที่โบราณไม่ให้ใครเข้าไปย่ำไกลหรือเปลี่ยนแปลงสภาพอะไรจะว่ามันพากันมาหากินก็ไม่ใช่เพราะป่ามีแต่ความอุดมสมบูรณ์อยู่ในทุกพื้นที่ ล่วงเลยมาหลายสิบปีก็ไม่มีใครที่จะกล้าเข้าไปยุ่งกับสระน้ําโบราณทั้งสองนั้นอีกเลยจนเมื่อมีบ้านเรือนและผู้คนย้ายถิ่นฐานเข้ามาอาศัยทํากินกันมากขึ้นก็มีการลักลอบเข้าไปดําน้ําค้นหาของมีค่าที่ก้นสระขึ้นมาซึ่งก็ได้ไปทั้งแก้วแหวนกาไรเงินกําไรทองหลายคนก็มักจะถูกสัตว์ป่าที่เฝ้าอยู่บริเวณนั้นฆ่าตายบางคนที่ลงไปงมแล้วก็จมหายไปเลยก็มีหลายคนแถมไม่ยอมลอยอื่นว่าผัวขึ้นมาเลยแม้แต่ลายเดียว ส่วนคนที่ได้ของมีค่าไปเก็บไว้เฉยชมไม่ทันข้ามคืนก็นอนตายไปเสียเฉยเฉไม่รู้สาเหตุทุกลายไปของพวกนั้นลูกเมียเอาไปขายได้มาก็ทําบุญบ้างเก็บไว้ใช้บ้างแม้จะเชื่อกันว่ามีอาถรรพ์กับข้าวของพวกนั้นแต่ก็ไม่สามารถจะหยุดยั้งให้ผู้คนหยุดพากันลงไปงมหาได้มีชาวบ้านเอาปืนไล่ยิงสัตว์ป่าที่เฝ้าอยู่แต่ก็สุนปืนกับทําอะไรสัตว์ป่าพวกนั้นไม่ได้เลยเป็นที่แปลกใจให้กับชาวบ้านพวกนั้นเป็นอย่างมาก ส่วนคนท่าคนแก่ที่ย้ายเข้ามาอยู่ก่อนต่างก็รู้และไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งมีแต่ชาวบ้านที่ย้ายเข้ามาใหม่เท่านั้นที่ไม่เชื่อว,ว่ามีอาถรรพ์อะไรแม้จะมีการตายไปหลายคนด้วยสาเหตุที่ต่างๆกันออกไปก็ตามมีชาวบ้านที่มีวิชาอาคมอพยพเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านด้วยชื่อว่าตผาผานอกจากจะมีวิชาอาคมแล้วก็ยังเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมด้วยนับถือพระนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างตามความเชื่อของคนโบราณไม่เคยล่วงเกินหรือว่าลบหลู่ เคยห้าปามคนพวกนั้นมันหลายครั้งแต่ก็ไม่มีใครเชื่อฟังจนเกิดเหตุร้ายและเดือดร้อนไปถึงคนที่อยู่อย่างสงบจนได้เมื่อสัตว์ป่าที่ชอบเข้ามาเฝ้าอยู่ใกล้ๆกับสระน้ำทั้งสองเกิดอาาลาว่าไล่ทำร้ายชาวบ้านเข้ามาถึงในเขตที่ทำกินแต่โชคดีที่ไม่มีชาวบ้านได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าพวกนั้นและเหมือนว่ามันจะรู้ว่าใครเป็นคนชั่วคนดีคนที่เคยเอาปืนไปยิงถูกช้างบุกเข้าไปฆ่าตายถึงในเรือนของตน แม้แต่เรือนชานก็ถูกช้างพังราบไม่เป็นชิ้นดีทั้งที่แต่ไหนแต่ไรสัตว์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นช้างหรือว่าเสือไม่เคยออกมาทำร้ายชาวบ้านเลยชาวบ้านถึงได้เชื่อกันว่าสระน้ำทั้งสองนั้นเป็นสระสศักดิ์สิทธิ์พวกที่ชอบเข้าไปงมหาสมบัติก็ได้มาลองขอให้ตาผ่าทำพิธีล้างอาถรรพ์ให้ทั้งที่ตอนแรกไม่เชื่อและไม่กลัวตาผ่าแกก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยก็เลยเพียงแค่ให้คำแนะนำไปเท่านั้น ที่เหลือก็ไปจัดการกันเองเพื่อให้ถูกพิธีและการละเทศะไม่ล่วงเกินสิ่งลึกลับที่มองไม่เห็นเมื่อชาวบ้านพวกนั้นได้คําแนะนําไปจากตะผาก็จัดเตรียมข้าของเพื่อทําพิธีเส้นไหว้ไปพร้อมเสร็จสรรพปูเสือวางผลหมากลากไม้แก่ต้มไว้ทั้งสองสะผ่านไปไม่นานสัตว์ป่าที่เคยเข้ามาเฝ้าทั้งสองสะน้ําก็ออกมากินชาวบ้านพวกนั้นไม่รู้หรอกว่าสัตว์ป่าพวกนั้นอาจจะเป็นบริวารของสิ่งลึกลับที่เฝ้าสะน้ําโบราณทั้งสองไว้ คิดว่าพวกมันมารบกวนการทาพิธีของตนจึงได้พากันเอาอปืนไล่ยิงทําให้สัตว์ป่าตกใจพากันวิ่งหนีเข้าป่าไปจนหมดไม่นานขณะที่ชาวบ้านพวกนั้นกําลังเตรียมจะขุดบางก็เตรียมจะลงไปงมก็มีชายแก่โผล่มาจากป่าเข้าไปที่สระน้ําทั้งสองพร้อมๆกันลักษณะการแต่งกายดูแล้วคล้ายกับคนโบราณในสมัยก่อนดูหน้าตาผิวพรรณรวมแม้แต่คำพูดฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไรแต่ชาวบ้านพวกนั้นไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าคงจะเป็นคนต่างถิน่น ั้งหน้าตั้งตาทําในสิ่งที่ตนเองต้องการต่อไปทําให้ชายแก่ที่เหมือนจะออกมาเตือนโมโหชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์และรอดตายกลับมาต่างก็เล่าตรงกันทั้งสองที่ว่าจู่ๆชายแก่เขาล้มลงไปคลานที่พื้นเหมือนกับสัตว์ป่าก่อนที่ร่างจะเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรอนในฉับพันร้องคำลามลั่นแล้วก็พุ่งกระโจนเข้าขย้ำคนที่ใช้ปืนไล่ยิงสัตว์ป่านี่ตายไปก่อนหน้านั้นตามมาด้วยคนที่จะดูแข่งกล้าวลื่นล้านกว่าคนอื่นอีกหลายคนจนตาย ส่วนชาวบ้านที่ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรถูกปล่อยให้หนีตายไปได้เสือสมิงทั้งสองไม่ได้ตามไปฆ่าคนพวกนั้นจนหนีกลับเข้าไปถึงหมู่บ้านได้ในที่สุดเมื่อได้ยินว่ามีเสือสมิงก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนเข้าไปใกล้สระน้ําทั้งสองอีกเลยแต่ก็ไม่นานนักมันก็ต้องมีคนอยากจะเข้าไปลองดีด้วยความโลภคราวนี้เป็นพลานจากต่างถิ่นที่ได้ยินเรื่องราวของสมบัติกล่องมีค่าในสระน้ําทั้งสองเชื่อว่าพลานเย็นซึ่งเป็นพลานที่มีวิชาอาคมอยู่พอตัว ด้วยความมั่นใจที่ว่าจะปราบเสือสมิงที่ว่าได้แน่ด้วยความที่เป็นผานนั้นเคยเจออาถรรพ์ต่างๆมากมายไม่เว้นแม้แต่เสือสมิงในป่าลึกที่เคยฆ่าตายมาแล้วพลางเย็นเดินทางมาถึงก็เข้ามาที่สระน้ำโบราณด้านทิศตะวันตกเวลานั้นเป็นเวลาเกือบจะค่ำแล้วจึงหาต้นไม้อยู่ใ,ใกล้ๆมัดห้างขึ้นมาตามภาษาพลานที่แม้ว่าจะเก่งกล้าแต่ก็ต้องระมัดระวังตัวจากสัตว์ป่า มัดห้างเสร็จก็ทำพิธีแบบพลานที่เคยทำเป็นประจำไม่มีการเส้นไหวบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางแต่อย่างใดที่เลือกใช้ช่วงเวลากลางคืนก็ด้วยความเคยชินเหมือนการเข้าไปล่าสัตว์ในป่าพ่านเย็นมีเพียงแค่ปืนกับมีดอาคมเป็นอาวุธบวกกับวิชาอาคมที่ตนถือว่าเก่งกล้าไม่ถึงสามทุ่มก็พร้อมจินจะลงไปงมเอาของมีค่าที่ก้นสระด้วยอุปกรณ์ที่เตรียมมาและของชาวบ้านที่ทิ้งไว้ในรัศมี50เมตรไม่มีสัตว์ป่าหรือเสือสมิงเข้ามาในเขตอาคมได้แน่ แต่พลานเย็นคิดผิดถนัดแม้ว่าสัตว์ป่าจะเข้ามาไม่ได้แต่หากเสือสมิงนั่นมันเป็นสัตว์ที่เกิดมาจากคำสาบและอาคมโบราณทั้งสองตัวจากผู้ที่เชื่อกันว่ามีฤทธิ์ในยุคข,ของโบราณโน้นพอพลานเย็นได้ของมีค่าติดมือขึ้นมาบางอย่างจากก้นสระก็โผล่จากน้ําขึ้นมาเจอเข้ากับเสือสมิงที่ยืนจังก้าจ้องตาขเขม็งอยู่มันมากระถึงสองตัวดวงตานั้นแดงฉานดูไร้อาฆาดไม่ทันได้ตั้งตัวพลานเย็นก็ถูกขย้ำเข้าไปที่หัวกระชากขึ้นมาจากสระน้ํา เสือสมิงทั้งสองลุมขย้ำกระชากร่างของพลานเย็นราล่ากับชิ้นเนื้อแต่พลานเย็นเองก็ไม่ธรรมดาแม้จะสู้พละกํากำลังของเสือสมิงไม่ได้แต่ก็ไม่มีบาดแผลแม้แต่เล็กน้อยแต่แค่นั้นมันไม่อาจจะทำให้พลานเย็นรอดจากความตายไปได้แม้จะหนังเหนียวแต่กระดูกกระเดี้ยวกับปี้ป่นแทบไม่มีชิ้นดีไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้ใช้อาวุธด้วยซ้ำแหกปากร้องร่นด้วยความเจ็บปวดดังเข้าไปถึงในหมู่บ้านชาวบ้านได้ยินเสียงร้องอยู่ไม่นานก็เงียบหายไป ถึงได้รู้ทันทีว่ามีคนเข้าไปลองดีแล้วเอาชีวิตเข้าไปทิ้งไว้อีกแล้วพลานเย็นกลายเป็นผีเฝ้าสระน้ำไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ไม่มีใครเข้าไปดูหรือจัดการกับร่างของคนตายที่เกิดขึ้นแม้แต่รายเดียวด้วยความกลัวล่ให้สัตว์ป่าลากเอาเข้าไปกินในป่าจนหมดจนผ่านไปเกือบปีถึงได้มีพระธวดงเข้าไปปรากฏอยู่ใกล้ๆก,ก,กับหนึ่งในสระน้ํานั่นเหมือนท่านจะรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นจึงได้ทําพิธีและขอให้ชาวบ้านมาช่วยกันขุดและงม เอาเฉพาะพระพุทธรูปโบราณที่ยังสมบูรณ์ที่พอจะขุดขึ้นมาได้และนำไปไว้ที่จุดกึ่งกลางระหว่างสระน้ำทั้งสองพอดีห่างออกไปราวสามกิโลเมตรและตั้งเป็นวัดขึ้นมานับตั้งแต่บัดนั้นและได้ช่วยกันนำเ,เศษกระดูกที่กระจัดกระจายกันอยู่ตามป่ามาทำพิธีจากข้าวของที่ทิ้งไว้ถึงได้รู้ว่ามีใครเป็นใครมาจากที่ไหนกันบ้างแรกๆที่พระทุดงท่านจากไปแล้วก็ให้ตาผาแกเป็นคนดูแลวัดเอาไว้และห้ามชาวบ้านไปยุ่งเกี่ยวกับสระน้ำโบราณทั้งสองนั่นอีก สัตว์ป่าก็หายเข้าป่าลึกไปไม่เข้ามาใกล้อีกเลยจนวัดแห่งนั้นก็กลายมาเป็นวัดประจำหมู่บ้านมาจนถึงปัจจุบันมีพระพุทธรูปเก่าสมัยยุคขอมเก็บรักษาไว้ให้ลูกหลานได้สักการะเรื่อยมา